ตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบห้า เนี่ย เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่แถวที่เขาต่อกันนะครับ เห็นไหมครับ คนเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ ด้วยความศรัทธาบารมีต่อหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ ภาพแถวที่เขาต่อเนี่ยวันนี้มาเช่าภาพครึ่งองค์ ซึ่ง จะมีเป็นเวลาแจกครับ แจกตอน สิบโมง แล้วก็บ่ายสองโมงนะครับ ของทุกวัน
บางท่านได้ไปสามแบบแล้วรอแบบแบบที่สาม แบบ ส่วนภาพนั้นยังอยู่ สักทำพรุ่งนี้ใหม่ ภาษา เขาเรียกมือปืนมือปืน เขาเรียกว่าอะไรแบบแต่ถ้าไป
ล่าสุดที่ฟังประกาศครับ ตอนนี้ยันคู่อ่ะก็ให้คนละสององค์เท่านั้นนะครับ ต่อต่อหนึ่งหนึ่งการเช่านะครับ ก็ให้แค่สององค์เท่านั้น ยันคู่นะครับผม นอกรอบเป็นงูครับ ตอนนี้เขาจัดแถวใหม่ให้วนเข้าไปข้างในอีก นี่ทางแถวยังอยู่ไกลอยู่เลยครับ ทันนะ น่าจะทัน ไม่รู้ว่ามีเยอะแค่ไหนนะครับ
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับบางท่านเห็นแถวยาวๆ เออ ก็ดูด้วยอย่างแรงอ่ะคุณหนูด้วยนะ เออ เราฝึกไว้ให้เป็นระเบียบ
ขอโทษด้วยนะ
ขอคนละหนึ่งก่อนนะครับอย่าไปสองเลยซื้อของใหม่ๆก็ไม่เอางั้น ให้ห้าก็ได้สิบก็ได้
ครับภาพครึ่งองค์เนี่ยใกล้จะหมดจากวัดเต็มที่แล้วก็ สิบโมงกับบ่ายสองนะครับ ต่อแถวกันได้เลยนะครับ มาต่อก่อน ส่วนใหญ่เขาต่อก่อนชั่วโมงนึงนะครับ แล้วก็ภาพยันคู่เนี่ยก็คือให้เช่าท่านละสององค์ วันนี้อัปเดตเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม